สวัสดีครับพี่น้องครับหมดแล้วครับชีวิตนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้ว ไม่มีอะไรเหลือจริงๆครับพี่น้อง หมดแล้วหมด ทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีอะไรเหลือแล้วครับน้ำมากินหมดแล้วครับ โอ้ยตายเอ้ย ดูสภาพครับพี่น้องครับ ปลาทะเลนะครับดูไปครับดูไป หมดหมดกันแล้วครับพี่น้องหมดแท้ๆไม่มีเหลือครับ ท่านปลัดมาเล่นน้ำครับสวัสดีครับ ท่านปลัดก็อยากเล่นน้ำครับดูครับพี่น้องเอ้ยไม่มีอะไรเหลือแล้ว ดูสภาพเขาที่ชั้นสองครับไม่มีเหลือ โอ้ยประเทศไทยครับใครอยากกินมาม่าปลากระป๋องมาเอาเด้อครับ ไม่มีเหลือแล้วครับพี่น้อง มาม่าลอยน้ำครับใครเป็ดก็ไปกับน้ำหมดแล้ว ดูเอาครับครับสภาพครับ มีแต่เหล้าเหลืออยู่ครับเหล้าขาวเหลืออยู่ใครอยากก็มาเด้อครับตอนนี้ ดูครับประเทศไทยครับ เมืองนาแห้วครับมันกลายเป็นเหวแล้ว ใครไม่เคยเล่นน้ำก็มาเด้อครับเด้อ ดูเอาครับพี่น้องดูเอา ดูครับดูไป ดูครับตอนนี้กำลังช่วยกันอยู่ครับพี่น้องคนไทยต้องช่วยกันนะฮะช่วงนี้ทะเลาะกันไม่ได้ครับ ไม่มีฝักฝ่ายใดครับช่วยกันไว้ก่อนครับตอนนี้ เห็นแต่คอไวๆอยู่ ดูครับมันแรงขนาดไหนครับ ใครอยากมาเที่ยวก็มาเด้อตอนนี้ ดูเอาครับพี่น้องดูเอา ทางนี้ก็มีครับดู ป้ายครับใครที่เคยมาเที่ยวก็มาเรือไปเด้อป้ายนะนะ ดูฝากน้ำเขาหาปลากันแซวๆครับบัตรฝั่งนี้เขาค้นของครับ ต้นปาล์มผมก็ไปประมาณสามสิบต้นแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ชีวิตพังแล้วครับไม่มีอะไรเรือนแล้ว เรือแต่ป้ายนี่แหละ ดูดูครับโหดไหมครับ เรือแต่ชื่อ <laughs> อันนี้กาแฟลอยน้ำครับพี่น้องกาแฟลอยน้ำ <laughs> ตอนนี้ไม่ต้องแบ่งพรรคแบ่งพวกครับช่วยกันก่อนครับ ดูฝั่งนู้นครับฝากน้ำเขาหาปลากันครับ สบายปันยัง ต้นปาล์มผมก็ไปประมาณสิบกว่าต้นครับ นี่ขนาดป้ายอยู่บนบกนี่ครับมันยังเหลือขนาดนี้ ดูมันแรงไหมครับ ดูน้ำ ดูเอาครับมันแรงขนาดไหน ดู ดูฝั่งนู้นก็หาปลากันเซลๆครับ อันนี้เป็นลงน้ำโขงครับ น่าจะเป็นลงอยู่ พระใหญ่ครับสกายวอล์กครับ มาเด้อใครอยากดูก็มาเด้อบึงมอมอก็ได้ ตอนนี้มันไม่มีอะไรเหลือแล้วครับเหลือแต่มอยกับรอยยิ้ม ดูคนมาช่วยเยอะจังครับตอนนี้ของเจ้าของเกษตรแล้วครับรอรอมาอีกระลอกหนึ่งครับตอนนี้มันมาอีกแล้วครับ ครับดูด่านครับด่านไปหมดแล้ว ผมรอดักเอาต้นปาล์มผมครับ ดูฝั่งนู้นครับดูดูดูฝั่งนู้น เขาเขาหาปลากัน ไม่มีเหลือแล้วครับขยะก็ยังไม่มีเหลือครับ เทไปแล้ว เอาไว้คนแม่ข้างในนั่นนะ สวัสดีครับ ไม่มีเหลือครับไม่มีเหลือครับช่วงนี้ เดี๋ยวน้ำลดเลยกันเหลือคือเก่าละครับพี่น้องเหลือแต่มอยกับรอยยิ้ม โอ้ครับวันนี้ทีมงานผมมาครับสามหนอครับเนี่ย ดูครับ แม่ไปหาคนมาแม่เอา สามสี่คนยกของกันนะ เออไป อันนี้ทีมงานมาช่วยครับ ฮะ เออเอาเอาขึ้นบนชั้นสอง ดูครับอันนี้ใครอยากกินไฮนิเก้นก็มีครับ อะไรไม่ใช่บีดาเก้นนี่หว่า เขาเรียกอะไร ไอ้นี่มันไม่เปียกน้ำเขาเลยไอ้ตัวนี้ มันมาไม่เปียกมันไม่คือ ไปไปไปขั้นสองนะ โอเคครับขออนุญาตเอาของขึ้นก่อนเด้อครับเด้อ ไม่ สุดอยู่ครับ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูครับถอดเกงก่อนโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตยกของขึ้นชั้นสองก่อนครับโอเคครับครับครับ